ได้
ได้โชคกี่งวดติดแล้วครับนี่
อ๋อ4 งวด
4 งวดนี่งวดล่าสุด60นี่
60ดวงดีของกระดุงมันแต่เขาชอบกินหอย ชอบกินหอยชอบกินปลา
นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนล
โอ้โห
วันนี้เราพา FC ทุกท่าน มาดูอะไรสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเกิดมาในชีวิตหลายท่านที่ยังไม่เคยเห็นแล้ววันนี้ก็จะได้เห็นเป็นครั้งแรกนะเอาสวัสดีคุณพี่ครับ
ครับผม
นี่คือเป็นเจ้าของ สิ่งที่พวกคุณจะได้เห็นวันนี้นะครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
โอ้โห ชื่อมนูครับผมสนูครับผม
ชื่อมนู เอาเข้าเรื่องเลยนะครับคุณพี่ได้ ตะพาบทอง
อ่ามัน
ตัวนี้มายังไงครับ
เออดัก แบบดักปลา
ครับ
แล้วก็เขาก็ติดของเขาผมก็นึกว่าเป็นกบ กบทองอ่ะกบเหลืองอ่ะ สุดท้ายเขาไม่ใช่ก็เลยมาเจอตัวนี้เขา
โอ้โห
ก็เลยว่าเอ๊ะทำไมคือมันผุดโผล่ไง
พู
ใช่
ในที่ดักนี่นะในที่ดักปลาเราเนี่ย
ที่ดัก ที่ดักปลาเรา
แล้วที่สำคัญ ขอโชคขอลาภกับท่านเนี่ยได้โชคกี่งวดติดแล้วครับนี่
ใช่ อ๋อ4 งวด
4 งวด
4 งวด
ไหนขอ
มันอยู่ที่คนดวงใครดวงมันครับผม
ดวงใครดวงมันนะ คุณพี่เขาก็ถ่ายรูปเอาไว้แล้ว มีเป็นเลขที่หลวงตามาทำเป็นเลขน้ำมนต์ไหม
ใช่
เป็นเลขเทียนเนาะ
เลขเทียน
อ่ะไหนผมขอดูของคุณพี่หน่อยครับโอ้โชคดีนะครับนี่ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับใครมีโชคดีอย่างนี้อย่างพี่เขาจะ4 งวดติดเลยครับนี่ งวดนั้นคืองวด แรกจำได้ไหมว่างวด หรือว่าไม่ค่อยได้ถ่ายได้2 งวด
ก็ฉายได้2 งวด
ไหนดูหน่อยครับพี่
งวดนี้งวดที่ล่าสุด
นี่งวดล่าสุด60นี่ โอ้โหไม่ต้องตีอีก
60
เห็นเลยครับ นี่คืองวด60 604เลย มี94ด้วย
ดังนี้นี่คือไอ้นี่คือตัวนี้นี่คือตัวนี่คือทูบ
โอ้โห นี่คือเลขทูป งวดก่อน
ฮะนี่เลขทูบ
หน้านี้
วันที่ผ่านมา
โอ้โห คือทั้งเลขทูปทั้ง เลขเทียน
ครับผม
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
แล้วเลขเทียนเมื่อสักครู่เห็น049 064ได้ตีเป็นอย่างนั้นได้
ใช่มันแล้วแต่คน
ตีง่ายเลย
ตีง่ายแล้วแต่คนก็ตีอ่ะเราก็ไม่เด่นอะไร
ตีง่ายมาก สุดยอด
ก็
นี่คืองวดล่าสุด
ใช่งวดที่ผ่านมา
งวดล่าสุดเลย60
ครับผม
60แล้วก็ 94ตรงๆเลยเอาดูใหม่อีกทีครับ
ใช่ โอ้โห
<laughs> สุดยอด ชอบแบบนี้ ที่เราสืบทราบมาได้ว่าคุณพี่เขามีคือเมื่อคืนเราไปงานวัดมา
โอ้
แล้วมี FC ท่านหนึ่งเขาจำเราได้นะเขาก็เลยบอกว่าถ้าทำเลขหวยอยู่ พี่มีตะภาพให้ไปถ่ายเราก็เลย ตามมาครับห่างจากบ้านเราประมาณเกือบ100 โลเราก็ตามมาจนถึงจุดที่ จะให้โชคให้ลาภกับ FC ในงวด16นี้นะอันนี้งวดเก่านะครับงวดที่แล้วงวด1กันยานะงวด1กันยาคือ609แล้วก็เลข อะไรเลขเทียนเหรอครับ
เลขเทียน
อีกทีหนึ่งครับ นี่คือหลักฐานนะครับหลักฐานชัดๆไม่ใช่ว่าเรา
นี่เลขเทียน
อุปโลกขึ้นมาเองนะครับนี่คือเลขเทียนนะผมมองก็046049ได้เลยนะ โอ้โหตรงๆครับนี่ มาดู สิ่งที่เราจะขอแล้วกันในวันนี้นะนี่ครับอยู่ในอ่างคุณพี่กี่เดือนนะครับได้มานี่
<laughs> ได้มา2 เดือนนี่ครับเดือนที่3แล้ว
นี่เขาเดือนที่3
นะครับเข้าเดือนที่3จะเข้าเดือนที่3
โอ้ยดูสิครับคุณพี่ ผมเกิดมาครั้งแรกในชีวิตเลยนะนี่จะอายุ50แล้วนี่ เพิ่งเคยเห็นนี่ ได้มาคลองโคราชเรานี่เองนี่ หายากไหมพี่คุณว่า
โอ้ยหายาก
ผมว่าหาไม่มีหนึ่งในล้านเลยไป
หาไม่ค่อยมีส่วนมากผมดักได้เจอแต่ปลา เจอแต่ปลาเจอแต่กบ
อุ้มเขาได้ไหมพี่
โอ้ไม่ได้เขาคอจะมากัดเรา
กัดอย่างเดียวเลยนะ
กัด
โอ้ยัง นี่ได้มา2 เดือนแล้วนะนี่ครั้งแรกเราพา FC มาดูนะครับเด้อแต่ว่าได้ยินข่าวว่าหลวงตาจะมาทำต้นไหนนะครับ
โอ้มันแล้วแต่ท่านอะ
แล้วแต่ท่านเลย
ครับ
โอ้แล้วแต่ท่านด้วยเนาะ
ท่านจะว่างไม่ว่างท่านก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้
แต่ว่าแกท่านก็มาทำทุกงวด
ท่านทำให้ท่านทำให้
ท่านทำให้เลยไปนิมนต์ท่านมาหรือว่าท่านมาเอง
ครับ นิมนต์ต้องนิมนต์
โอ้ เย็นๆรอได้ไหม
เย็นๆโอ้นี่ก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่นะด้วย
ผมก็ไม่ได้นั่นนะ
โอ้ แล้วแต่ด้วย
แล้วแต่ท่าน
ผมรอได้นะพี่นะ
<laughs>
ผมเนี่ยเป็นคนถ่ายผมขอเองไม่ได้แต่หลวงตาที่คือหลวงตาทำใช่ไหมนี่ที่เลขทั้งสองงวดเนี่ย
คือหลวงตาเขาทำนี่แต่ว่าทูบนี่ผมคนขอ
โอ้
ทูบคนขอหลวงตาก็ทำแต่
ตรงกันเลย
นิมนต์อย่างเดียว
เอางั้น ให้คุณพี่ขอก็ได้เอาเพราะเป็นเจ้าของคนดวงดีมากนะนี่ที่
มันก็ต้องทำพร้อมกัน
ต้องทำพร้อมกันอีก
ทำพร้อมกัน
โอ้
ท่านก็จะสอนเราพูด แล้วท่านก็ทำของท่านไป
โอ้ งั้นผมต้องรอดิ
รอต้องรอ
โอ้รอได้
ถ้าคิดว่าจะรอต้องรอท่าน
ครับ ต้องรอเนาะ
ต้องรอท่าน
ว่าไง FC ครับต้องรอเนาะไม่เกิน2 ทุ่มนะพี่
ก็ประมาณนั้นนะครับผม
โอเค
ก็ไม่เกินประมาณนั้น
ถ้า2 ทุ่มได้
ครับผม
นะผม อยู่รอแถวๆนี้แหละครับ
<laughs>
นี่นะครับเดี๋ยวรอนะครับทุกท่านจะได้เห็น วิธีขอเลขจากตะพาบทองซึ่งเป็นสัตว์หายากแต่ไม่ใช่สัตว์สงวนแน่นอนครับมันเป็นแปลงพันธุ์ไม้เฉยไม่ใช่สัตว์สงวน
ไม่ใช่ตรงไหนครับ
ไม่ใช่สัตว์สงวนนะครับ
เขาเข้ามาเขาเราดักเขา
ด้วย
นี่คือ น้ำหนักประมาณ เอาน้ำหนักไปเล่นดีก่อนนะ
น้ำหนักก็มันก็ชาวจวงกันเกิดประมาณ2 โลได้
แต่ว่า
2 โลเนาะผมว่า
กว่าๆ
มันคอยาวมากเลยนะ
ครับผม
คอยาวดิคอยาวมากเลย
คอยาว
เห็นพ่อ ลูกชายเหรอครับ
ลูกชาย
โอ้ลูกชาย
แล้วก็ช่วงแรกๆเนี่ยก็กระ21ที่ถูกที่ก็ถูกกันเขาตีตรงนี้เลย
ตีตรงไหน
เขาตีตรงข้างหลังครับไปเข็นเขาขีดไว้เนี่ย
เอาเนี่ย
คราวนี้เขาตีได้ปั๊บเขาโอเคแต่คราวนี้มันมาตรงกระทูบอีก
ทูบ โอ้ไม่ว่าจะงวดไหนก็ตรงกันหมด
ธูปก็เป็น2212เลย
โอ้โห
เจอไม้ก็
แต่ผมไม่ถ่ายไว้ไง
ไม่เป็นไรเอา
ก็วันคือวันแรกนะ
ใช่
แรกที่ได้มา
ครับ
เขาก็คนอื่นเขาก็ตีตรงนี้ ตีเสร็จปั๊บเขาก็ มันก็
ระวังนะลูกมันไม่กัดเลยลูก
มันก็มาตรงตัวนี้
เก็บไม้
ตรงกับที่เราขอไว้ขอธูปไว้
ครับ ตรงกันทุกอย่าง
ตรงกัน
ไม่ว่าหลวงตาจะมาทำเทียนเมื่อไหร่พอเราจุดเลขธูปปุ๊บจะตรงกันทันที
จะได้
แต่ว่าต้อง
ได้ใกล้เคียงกัน
แต่ว่าเราต้องทำพิธีร่วมกัน ทำก่อนก็ไม่ได้
ไม่ได้
อยากได้โชคต้องรอเอาต้องรอครับงั้นผมรอ โอ้สุดยอดเดี๋ยวรอหลวงตาครับประมาณ2 ทุ่ม
ค่ะ
แต่เขาชอบกิน
หอย
กินหอย
นี่กินไปเรื่อยใช่ไหม
เขากินไปเรื่อยเขาจะกินหอยของเขาไปเรื่อย
กินทีละตัวสองตัวเนาะ
กินตัวสองตัว
แต่เปลือกเขา
เปลือกปั๊บเราจะทิ้งแบบ
อ๋อคิดว่าจะกินเปลือก
เขากินแล้วก็ผมจะทิ้งไว้เก็บไว้เนี่ยทิ้งเวลาคอยตอนเช้าคอย
เก็บออก
เก็บออกให้เขา
ดู
เพราะว่าไอ้ใต้ท้องเขาอ่ะมันบาง
มันบางมัน
เรากลัวเขาจะไปปาดเป็นแผลเขา
โอ้โหผมคิดเมื่อคืนเห็น ป้านึกบอกว่า ถ่ายในโทรศัพท์ประมาณฝ่ามือเองนะ มาดูของจริงเนี่ย ตัวเกือบ2 โล2 โลได้มั้ง
นี่ก็ประมาณ2 โลได้
ใช่ครับประมาณ2 โลได้เลยเนี่ย
2 โลได้
เอายังไงก็รอหลวงตาดีกว่าเนาะ
ไม่เห็นปลา
มาทั้งทีแล้วเราต้องไล่เลขเด็ดใน
ไม่เห็นปลาเหรอ
ปลาอะไรลูกอ๋อปลาหมอ
ปลาหมอยังอยู่
อ้าวขอบคุณครับเดี๋ยวรอด้วยครับเด้อ
ปลาหมออยู่ใต้ตูด
ในนางหนุ่มลองเหยียดตูดมันด้วย
ไม่เอา
ไม่เอา เดินด้วยเดินด้วย
เขาจะเดินเขา
นิ่งแล้วโอ้
แต่เขาจะนิ่งตอนกลางคืนเขาจะเดิน
เดินเนาะ
ครับเขาจะหากินของเขา
แต่อย่าเข้าใกล้เด็ดขาดเลยครับเด้อเวลาเขากัดเข้ามาเนี่ย
เขาจะคอเขายาว
โอ้
คอเขายาวคอเขายาวมากเลย
เอาไปยาวป้าเอา
คอเขายาวมากเนี่ยเขาจะ
นี่ไง
นี่ไง
ตอนขยับนะต้องเอา
เอาเดี๋ยวรออุ้ยดูยืดแล้ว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 
วิ่ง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 
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งให้เลขวิ่งให้เลขแล้ว
วิ่งแล้ววิ่ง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 
เขาจะเดินของเขา
วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวตอนนอนนะ
ใครไม่เคยเห็นนะครับเด้อ
วิ่ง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 เฮ้ย วิ่ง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 แล้ววิ่งแล้ว
นี่ตัวเริ่มเลย
เริ่มจะว่าๆแต่นี่มันแต่ว่าพ่อจำได้ตัวใหญ่ๆเลย
คิดว่าตัวเล็ก
ดูดินิ่งแล้ว
ในคลองน้ำมูลเรานี่บอก
ของแล้วเครื่องจริงๆเรื่องของจักรลาด
คลองจักรลาด
ของจักรลาด
เดี๋ยวรอหลวงตาดีกว่า
เงียบเด้อเงียบเด้อ
มาในไฟเช็คให้หลวงตา หนู กินกับบางงานคนหลายคน
มีใครเคยกิน
มาแจก
มีแล้ว
มีอะไร มีใครดูดยาจะคนเดียว ไปเช็ค
มีเหรอ
ถามกับคนไม่ดูดยาไม่บอก
มีที่อยู่ในรถในกระเป๋าละพาย อยากมีกระเป๋าละพายมียกไฟแช็กแต่ว่าไม่ทุ่มเลยนะ กินแล้วมันกันหน่อย
เปิดพลังเยอะเป็น
สรณังคาสามิทุติยามปิพุทธังสรณังคาสามิสังฆังสรณังคาสามิตติยามปิพุทธังสรณังคาสามิทุติยามปิธัมมังสรณังคาสามิทุติยามปิสังฆังสรณังคาสามิตติยามปิพุ ธังสรณังคาจามิตติยามปิธัมมังสรณังคาจามิตติยามปิสังฆังสรณังคาจามิ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน
ไปทางไหน เขารู้เสือ มันเป็นไง
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยตากินายโย อัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะติ ภาวะโตสมาธิวิทยาวิหังสังติโยตวาติปโตวะโตมนาลังกานาติตังวิธินา ทิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อาทิเวนตะพะลังอติมาตะภูตังชานังหิโตนะตะเนวัตตาวุนังตังเมตังเตโตระวิธนาทิตวามุนินโต ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิตุตาอิติสุตเตนะติตาตาหทังพรามังวิโตติปิติปิสุตตาสุตายังญาณาปะ มุทินาทิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกาตวานาคาตมิตลังยตาสุนิยาจินตายโยปยตนังชยกายมันเตตเตนะโสภวิธินาทิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตังวิหายมาติกาตตนาทะเกโตมาคาติโยติกมนาลตันตะเกตังตัมมาปฏิ พระชัยโสทิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิยันโตตมันโตตะคังวิภูตังมหิติสุเตนะเตระพุทธเกนะตมัง ชยันโตอิภูปเทกวิธินาทิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิตุตาโตติปุตโตมาติตาตาสังพรามังวิภูติปิติพุทธตาพุทธานังญาณาปเตนะวิธินาทิตวา มุนินโตตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิตา ติโยตจยมังคลังอัปกาทาโยโรจโนพินวิเยสระโตหิดันติตวามโนโรวิตานิตุปตวาวิโมขังสุขังอภิปโต มาโยสปานิโวหะ โยกาวิโกนาโตยโตยสัพพปานินังโตเยตวงกาลเน อาคาสาโตสังโฆติโมตมังเนเตนะปะทาเตนะโมตุเตชยมังคลังยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัตโนเอวังตวาวิชโยโหหิยัตตุชยมังคเล นภราชิตปันลังเกติเทปทังโสภโยพุทโธติสาสเวปาโลนาคาปะปาตโมจเตสนาปะปะ ติมาภวันตุปะปาตังสุติตังสุขโนสมโหโต สังพรหมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินังปทาทินังมโนกรรมัง ปณิทิเตปทาทินาปทาทินานิกตวานะวทันตาเต ปะทาทิเน ยันตุนิมิตังยมังคลังปโยจามุนาโตปวินาปตะโสปะปะโหตุตุปินังอตันตัง มุทานุภาเวนะวินาศเมนตุยันตุนิมิตังยมังคลังปโยจามุนาโตปวินาปตะโสปะปะโหตุตุปินังกันตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมนตุยันตุนิมิตังยมังคลังปโยจามุนาโตปวินาปตะโสปะปะโหตุตุปินังกันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเมนตุ อาคาปาตาสนิสุขาปิยาปาตาสนิปยาโสกปาตาสนิโสโกตุปาเปตุปานิโนตาปตาจามเหสัมปตังวิสัมปตังปาเปเทยา มุโนตันติสัพพสัมปติสุขิยาตานังพตันติสัพพายสีลังราคันติสัพพทาภาวนาทุปตาโรติสัพสันติเทวตาปตา สัพเพเทตาปยาปตาสัพเพจานังปยังพลังอลังตานังปเตเตนะลาคังกันตามิ สัพพโส ธัมมังธัมมังนัมมาตังสังฆังนัมมาตังมามานาจาริสุพุทธังนัมมานันธัมมังนัมมาตังสังฆังนัมมาตังมามานาจาริสุพุทธังนัมมานันธัมมังนัมมาตังสังฆังนัมมาตังมามานาจาริสุพุทธังนัมมานัน ธัมมังนัมมาตังสังฆังนัมมาตังมามานาจาริสุพุทธังนัมมานันธัมมังนัมมาตังสังฆังนัมมาตังมามานาจาริสุพุทธังนัมมานันธัมมังนัมมาตังสังฆังนัมมาตังมามานาจาริสุพุทธังนัมมานันธัมมังนัมมาตังสังฆังนัมมาตังมามานาจาริสุพุทธังนัมมานันธัมมังนัมมาตังสังฆังนัมมาตังมามานาจาริสุ พุทธังนัมมานันธัมมังนัมมาตังสังฆังนัมมาตังมามานาจาริสุพุทธังนัมมานันธัมมังนัม สังฆังนามาสังโฆนะมะมังธัมมังนามาสังโฆนะมาสังเอนะมังกาโลตุพุทธังนะมังธัมมังนะมาสังสังฆังนะมาสังโฆนะมามิ สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโลกสัพพภัยสัพพเคราะห์สัพพเนียดจันไรวิวันใจเยสัพพะธนังสัพพะลาภังพระวันตุเมราคันตุสาราคันตุ ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สาธุทิระวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสทิระวัน เนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสตาโสทิ ระวันตุเต
ถ่ายพี่น้องตรง
ถ่ายเราตรงเลยสิ
ฮะ
ถ่ายเราตรง
ถ่ายเราฉันส่งไฟให้
หลายคน
เดี๋ยวจะส่งไฟให้
บล็อกลงบล็อกลง
ถ่ายเอาเลยนี่เอ้า
เลขอะไรครับ ได้เลขอะไรบ้าง
จากผมไม่เห็น
วนสามรอบ
วันเนี้ย
นี่กล้องแกยังชัด
จะวิ่งวนสามรอบ สภาพนะ
เนี่ย
วนสามรอบ
ปกติไม่เคยวิ่งวนจังหวัด
นะครับเด้อ FC ท่านใดที่ เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่ารีบเลื่อนผ่านมาดูเอานะครับเด้อ ตอนนี้หลวงตา มาขอโชคกับ ตะพาบทอง หลังจากที่เข้ามา4 งวดติด วันนี้ ลองสอบถามชาวบ้านเห็นเลขตัวไหนพี่นุ๊ก
มีศูนย์เลยนะ
ไม่รู้ส่งไปดูฉันที่ขายของฉันหนึ่ง
ดูเอาเลยครับเด้อ เอาให้ FC ดูเอาเองเลยกัน
จุดเลยตัวนี้
มันจะเป็นนี่มีห้า
จะดูเป็นเก้าวะ
ฝั่งนี้เก้า
ดูเป็นเก้า
ฝั่งนี้เก้า
เออ
อันนู้นก็เก้าไง
ใช่ฝั่งนี้เก้า ฝั่งนี้เก้า
2 3 4หรือเปล่า
หืม
ผู้ช่วยดูยัง
ว่าไงผู้ช่วย เห็นเป็นเลข
เห็นเลยครับผมขอถ่ายครับ แล้วผมต้องให้กรมศิลป์วิเคราะห์ก่อน
เห็นแต่เก้า
ผมโดนหวยวะ
ต้องให้เฉพาะทางใช่ไหม
ได้
เก้าเลยอะไรดีนะ
เก้านี่เล็ก
เก้าแน่นอนในตัวนั้น
เก้าแน่นอน
อย่างนี้ครับเลย
ศูนย์นี่วนสามรอบแล้วนะเลขศูนย์นะ
ศูนย์สามรอบ
ศูนย์วนสามรอบ แล้วก็ พญาเต่าเนี่ยพญาตะภาพเนี่ยวนนี่สามรอบ วนรอบอ่างสามรอบ แต่เนี่ย ช่วยหน่อยเนี่ย
ปกติแก
อันเนี้ยครับ
แต่ว่าศูนย์เลยตัวนั้น
ช่วยหน่อย
นั่ง
เขาซับมาศูนย์สี่ไหม
นะครับเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวอาจจะวนเกาะกันใหม่
2 3 4
เดี๋ยวไปดูเลขทูปก่อนดีกว่า
น่าเห็นเป็นตัวอะไร
2 3 4ไหมเดี๋ยวลองดู
2 3 4เอาเลขทูปก็มีปริศนาอีกแล้ว
ชุดจังไหนนู
ดูแล้วกันนะ คือรถละ
ไหนดูครับเป็นยังไง ปกติจะ
ใช่ไหมครับ นัดเก้าอะไรนัด
เต็มเลยอ่ะ
2 3
เป็นไงวะ
ฮะ ฉันก็เห็นแต่เก้าดิ
ชัดอยู่เนาะ2 3 4เนาะ
นั่นน่ะ
2 3 4
ผู้เรียกเรียงเลย
นี่คือที่เด็ดเจ๋ง
ตัวสี่มันเป็นไง
ที่ชัดๆแหละ
สี่เนาะ
ทูบจะแตกผมนี่
ไม่ได้เขาก็มี ทางของหมวยติดอยู่ สอง ไม่ได้เอาหลักสองไหมสองสามนะ
โอ้สี่ชัดเนาะ
ชัดแจ๋วเลย2 3 4
กินเบิ้ง
ไม่ถึงว่าฟังเหรอ
ไหน
นี่
เออ ใช่ไหม กูเห็นหนึ่งแต่กับตัวตะภาพอะไรสามมันอ่ะ
เนาะแล้ว36กันเนาะ
ตอนพี่ถ่ายลงที่
เดี๋ยวไอ้นายมัน
ใช่
แรกอ่ะใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเห็นที่ว่ารุ่นนั้นเลยเก้านี่แน่นอนเลยจะเก้าอะไรเลยเด้อ
ไหน
ก็นี่ดิเก้านี่
ชัดเจ๋วเลย9
ใช่หรอกเห็นคนละอย่างเลย
เห็นแบบไหนนี่
เอา
ดูทางนู้นก็เป็นเก้าดูทางนี้ก็เป็นห้า
ที่เทียน หายแล้ว โอ้ชัดเจ๋วเปี้ยเลยเนี่ย
ชัดไหม เลขอะไร
สองครับ
2
ใช่ไหม
เนาะ
ตายแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกัน
2 3 9
ส่งมาให้ได้มีไงด้วย
ไปสูง
เอาไม่ส่งให้
มายัง
รวยใครรวยมัน นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะ ตามนั้นนะครับเด้ออาจจะยังไม่ชัดเท่าไหร่ตีเอานะพี่นุ่มว่าไงเลข
ว้ายเจ๊กๆเลย
เจ๋งๆคือเลข ฟันธง
บอกไม่ได้แล้วแต่
แล้วแต่นะครับ
แล้วแต่คนดูเอา
แต่พี่นุชอบเลขไหนเอากันเอา
มากันนั่นมากัน 36กันดิ
มันขากล้อง
36 36เหมือนที่อยู่หลังเต่าด้วยครับเด้อ
ใช่
อยู่หลังเต่าที่แรกเลยขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอสาธุสาธุนะครับหลวงตาท่านมาทำพิธีให้เลย
นี่ไปนะ
อาจจะ
นี่มันขากล้อง
ครับผม
เดิม
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ